รนด์ของเจนนี่หรือเปล่า ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นของพี่เจนนี่เองนะคะ คนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเซวา เซวาของวุ้นหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ เจนทำกับวุ้น เพราะฉะนั้นเจนเองเป็นคนที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะคะ สูตรมาจากหน้าเจนเลย ถอดมาจากหน้าเจนนี่เลย เจนนี่ต้องการอะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นโจทย์ตอบโจทย์อยู่ในกระปุกนี้เท่านั้นนะคะ เจนอยากจะให้หน้าเจนเนี่ย ไม่มีริ้วรอย ชะลอการแก่ฆ่าความแก่ค่ะ ผู้หญิงสมัยนี้แก่ไม่ได้นะคะ แล้วก็หน้าเราเนี่ยจะต้องอิ่มน้ำชุ่มชื่น มีไฮยาอยู่ตลอดเวลา เจนเองเนี่ยเป็นคนที่แบบ เจนรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยเวลาเราแบบชุ่มชื่นอิ่มน้ำอยู่ตลอดเวลาเนี่ยจะทำให้หน้าเจนนี่เด็ก และสามารถที่จะโชว์ผิวสด ผิวแบบไม่ต้องแต่งหน้าได้นะคะ เจนว่าเหมือนกับแบบผู้หญิงสมัยนี้ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งโชว์หน้าสดเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ลองไปทาครีมตัวนี้นะคะ แล้วเราจะมั่นใจในการโชว์หน้าสดของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ โปรเด็ดๆ เดือนพฤษภาคมมาแล้วนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหก เอาไปเลยนะคะ เจ็ด อัน อย่าลืมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ โปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะ